สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย บอสนกพงศกร แล้วก็บอสแพรวพราวพี่น้องจ๋า บอสแพรวพราวลาวก็ได้แชร์โพสต์ของบอสบอย ศิริชัย ลาวก็ส่งกำลังใจเพื่อนลาวเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า ยายนิวก็ลุ้นอยู่ โอ้ย ดีใจกับบอสแพรวพราว บอสบอย ศิริชัย บอสนก พี่น้องสุผู้สุคน แฟนคลับแฟนเพลง เพื่อนๆในวงการส่งกำลังใจให้ลาวล้นหลามพี่น้อง ดีใจกับอันเพิ่นพี่น้องจ๋า กำลังใจสุดยอดอีหลี ยายนิวขออนุญาตอ่านสู่ฟังเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนบอย ศิริชัย บักหล้านกพงศกร ฮักแพงเด้อ ซั่น บอสบอยลาวก็ส่งกำลังใจเด้อเพื่อน ขอให้มันผ่านไป แล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอบคุณนะเพื่อน บอสแพรวลาวก็ตอบ ฉันพิมพ์หาเธอตลอด โอ้ยพี่น้อง ซึ้งแท้ บอสบอยลาวก็บอกว่าฉันพิมพ์หาเธอตลอด ห่วงเสมอ กินข้าวแซ่บๆ นอนหลายๆ ลุยใส่งาน พลังล้นๆ เด้อรัก ซั่นพี่น้อง โอ้ย ยายนิวน้ำตาสิไหลนำพี่น้องจ้า เหลือโตนสู้ๆเด้อบอสแพรวพราว บอสแพรวพราวลาวก็ตอบ ขอบคุณนะเพื่อน บอย ศิริชัย รักๆ บอสบอยลาวก็ตอบ ฮักแพงเด้อเธอ ดูแลสุขภาพนะ งานเยอะๆ ปังๆ บอสแพรวพราวลาวก็ตอบพี่น้อง บอสบอยลาวก็ขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่นี่กัน บอสนกพงศกรก็ว่าโทรหาให้กำลังใจซื่อๆ บ่มีหยังดอกยาย สู้ๆ ซั่นบอสนกเด้อพี่น้อง อันบอสแพรวพราวลาวก็ว่า อ๋อ โทรหาพี่ยุ้ยละ ซั่นบอสนกลาวว่า แล้วก็โอเคจ้า ขอบคุณนะ เทคแคร์เด้อบอสนุนำเด้อ ซั่นบอสนั่น แล้วก็บอสแพรวพราวลาวก็ส่งหัวใจสีแดงให้สามอัน แล้วก็เช่นกันนะ ว่างๆจั่งคุยกัน สิโทรเล่นนำยาใหม่ โอเคครับ ปังๆนะ ซั่นพี่น้อง น่าฮักคัก อันบอสนกลาวก็ว่าอีก ครับเอื้อย เจ้าก็หมานๆ ดูแลสุขภาพเจ้าของ สุขภาพกายบ่ห่วง ห่วงแต่สุขภาพจิต โอ้ย พี่น้องน่ารักคัก พี่น้องจ๋า เพื่อนพ้องในวงการละบอสอันสราวุธ เสียงกังวาน ลาวก็มาคอมเมนต์พี่น้องทางนี้ บ่ได้คุยก็ยังให้กำลังใจตลอดเด้อครับ ขอบคุณครับ ซั่นบอสแพรวพราวลาวก็ตอบพี่น้อง บอสบอยก็เข้ามาคอมเมนต์อีก เฮียตุ๊กก็เข้ามาส่งกำลังใจพี่น้องจ้า ส่งกำลังใจ ขอให้ทุกอย่างจบลงไปด้วยดีเด้อหนู บอสแพรวพราวลาวก็ตอบขอบคุณนะคะ พี่น้อง บอสบอยลาวก็เข้ามาคอมเมนต์อีกพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ งานเยอะ มีผลงานดีๆ ที่ถูกใจแฟนคลับสนับสนุนยิ่งๆขึ้นไป สู้ๆ พี่น้อง บอสบอยลาวก็ โอ้ พี่น้อง อ่านไปก็น้ำตาสิไหลนำพี่น้อง กำลังใจนะครับพี่แพรว ผมเชื่อทุกคำพูด ผมก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ติดตามตลอด แต่พูดเยอะไม่ได้ อีกอย่างถ้าเราพูดปุ๊บ มันจะมีการทะเลาะถกเถียงระหว่าง FC ต่อคนทันที การผิดพลาดทุกคนย่อมพลาดได้ผิดได้ ผมได้แต่ให้กำลังใจ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกัน ผมชอบความเป็นบ้านๆ การทำการขยันกินง่ายๆ ไม่ใช้ชีวิตหรูหรา อยู่แบบง่ายๆ ของพี่แพรวมานานมาก จะอะไรก็ตามผู้หญิงทุกคนแมนพอที่จะเงียบถึงที่สุด มันก็หนักพอที่จะเราจะรับ แต่ถ้าโดนไม่หยุดมันก็ถึงเวลาที่พี่แพรวต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง เพราะที่ผ่านมามันก็หนักเกินพอ จะยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้พี่แพรวตลอดไปนะครับ จะหนักจะเบาให้พี่สู้ๆ นะครับ ในเรื่องนี้มันจบและผ่านไปด้วยดีนะครับ สู้ๆ ครับ ท่านพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ส่งกำลังใจให้บอสแพรวพี่น้อง ยายนิวก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราวแม่แพรวเด้อ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ร้อยล้านพันล้าน ดังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ สาธุ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดี พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย